CX5 หรือ CX5 ตอนนี้ก็เติมยาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อุณหภูมิ low pressure อยู่ที่ 30 high pressure ที่ประมาณ 200ไม่เกิน 200ครับประมาณ 190 อันนี้ low ที่ high low pressure ที่ 30 ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแอร์ตัดแล้ว แอร์ตัดไปแล้วครับ ตัดกี่องศา ตัด 4 องศา 4.3 องศา โอเค
แสดงว่าผม
ตรวจความเรียบร้อยครับภายนอก